ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ ฝากกดติดตามให้นำในเด้อจ้า ทริปนี้นะคะ เรามาเที่ยวกันที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ เป็นเวลา3 วัน 2 คืนนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเกาะหินงามนะคะที่อยู่ท่ามกลางนะคะทะเลนะคะ ซึ่งเป็นนะคะหินที่ อยู่บนภูเขาแล้วก็ได้เกิดการแตกตัวนะคะ จากก้อนใหญ่ ๆนะคะ กลายมาเป็นก้อนเล็กๆ นั่นเองเนาะอันนี้ก็คือตำนานนะคะ หินตรงนี้นะคะไม่มีรถแมคโครหรือว่ารถดัมนะคะนำมาเทกองเรียงไว้ แต่ว่านะคะ เขาจะโดนน้ำนะคะ ทะเลพัดเข้ามารวมกัน แล้วซึ่งเป็นหินที่สวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้ดิฉันดาวสตาร์พารวย จะพาทุกท่านมาเที่ยวที่เกาะหินงามแห่งนี้นั่นเองนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบนเกาะหินงามแห่งนี้นะคะ หินนะคะเรียงรายซ้อนๆกันนะคะ กลายเป็นเหมือน ภูเขาลูกหนึ่งเลยนะคะ เป็นเกาะได้นะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ฉันนะคะพาทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ หินตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะ หินตรงนี้นะคะตามตำนานนะคะ เขาห้ามนะคะ ห้ามหยิบกลับบ้านโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้าใครหยิบไปนะคะ อาจจะต้องได้กลับมาเอามาส่งคืนนั่นเองเนาะตามตำนานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ บรรยากาศตรงนี้สวยงามมากๆเลย ซึ่งอยู่กลางทะเลนะคะ กลางทะเลอันดามันนั่นเองนะคะ เกาะหลีเป๊ะอยู่ที่ จังหวัดสตูลนะคะ จังหวัดสตูลก็ข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาเที่ยวชม กันทีเดียวเลยนะคะ นะคะ หินนะคะเมื่อโดนน้ำนะคะจะเกิดแสงนะคะระยิบระยับ สวยงามมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแห้งๆนะคะ แต่ว่า ถ้าอยู่ในน้ำนะคะ ก็จะ สวยงามมากเลยนะคะ ทุกท่านนะคะที่มาวันนี้นะคะ สนุกสนานกันมากเลยนะคะ สนุกสนานกันมากเลย เวลาหินโดนน้ำนะคะ จะเป็นระยิบระยับนะคะ เดี๋ยวจันดาวนะคะดอกสตาร์พารวยนะคะ พาทุกท่านมาชมนะคะ สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ สวยมากๆเลย นะคะ มาทริปนี้นะคะ สุดยอดมากๆนะคะ นำทริปนะคะ โดยบริษัทไลฟ์กรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะคะ นักธุรกิจไลฟ์กรุ๊ปของเราก็ได้มาเที่ยวกันท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่ 25 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ สวยมากเลยนะคะ นะคะ สองฝั่งเนาะนี่ฝั่งนั้นนะคะ
ติดตามชม EP 3 กันต่อเลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ ฝากกดติดตามให้นำในเด้อจ้า